คำรามคำกลอนจากพระสุธากูมาทำทองลำคาญลำพองใส่ศิลปะอยู่ในทำนองตำนานมังกรและกูไม่อยู่ลงเป็นอากรอาจารย์กรทองทุกสิ่งที่กูสร้างอยู่ในอาภรณ์กูบอกให้เอา weed ขึ้นมาจุดแล้วก็ burn ดูดแล้วก็เติมทำมึงหลุดแล้วก็เพลินไม่ยอมให้ใครมาจูงจมูกกูแล้วก็เดินขณะที่กู Rap อยู่ใน studio ใส่เสื้อ Uniqlo ดูดไปสัก two three bowl let's get the who you know until my name on show day to the dream come true Never forget my goal Never forgot my soul Keep going keep control Let's set that beat on hold Make music keep on I need more I live on my own Oh I gotta go I gotta go like go with the flow Oh oh you gotta know I gotta go like go with the flow
รู้ว่าทางเสี่ยง ไม่มีทางเปลี่ยน มึงรู้นี่ทางตรงไอ้สัตว์มันไม่มีทางเบี่ยง จะมีคนมาตามเกลียดเข้ามาตามเปลี่ยนสิ่งที่กูตั้งใจทำไอ้สัตว์กูไม่มีวันเคลียร์ชดช้อยเอามาร้อยบทความ มากน้อยเรื่องมาร้อยบทรามแทรกใส่ไว้ตรงท้ายบทตามส่งผลพลอยได้คนตั้งหลายจดจำมา fuck
คำรามคำกลอนจากพระสุธากูมาทำทองลำคาญลำพองใส่ศิลปะอยู่ในทำนองตำนานมังกรและกูไม่อยู่ลงเป็นอากรอาจารย์กรทองทุกสิ่งที่กูสร้างอยู่ในอาภรณ์คำรามคำกลอนจากพระสุธากูมาทำทองลำคาญลำพองใส่ศิลปะอยู่ในทำนองตำนานมังกรและกูไม่อยู่ลงเป็นอากรอาจารย์กรทองทุกสิ่งที่กูสร้างอยู่ในอาภรณ์
กูลอยอยู่บนเหรียญซานสักพักกูมาเขียนรามจังหวะอยู่ชะงักถ้ามึงพักกันมาเขียนตามไอ้สัตว์กูไม่แรปอยู่บนเถียงนาไม่มีเหรียญตามมีแต่รามที่กูเขียนมากูไม่ได้เกียนคำมึงหรอกก็แค่เสียงกาไม่เสวนาเพราะมึงหลอกเพราะมันเสียลาจะต้องให้บอกอีกกี่รอบให้มึงไปที่ชอบชอบก่อนจะคลอดออกมาเถียงฮาโอเคบอกกูคนถอยอะไหนมึงมาโชว์ความเป็นคนหน่อยดิโทษทีว่ากูไม่ได้เป็นคนต่อยและยางรถแม่มึงกูก็ไม่ได้เป็นคนปล่อยอะชดช้อยกูแบบหล่อยอย่างแรงอะเซนไลน์มึงอะหมอยอย่างแพมอะดอกดอยเอามาปล่อยอย่างแพงอย่างจอยกลัวลอยกลัวของอย่างแรงไอ้สัสชดช้อยกูแบบหล่อยอย่างแรงอะเซนไลน์มึงอะหมอยอย่างแพมอะดอกดอยเอามาปล่อยอย่างแพงอย่างจอยกลัวลอยกลัวของอย่างแรงไอ้สัส
ชดช้อยเอามาร้อยบทความ มากน้อยเรื่องมาร้อยบทรามแทรกใส่ไว้ตรงท้ายบทตามส่งผลพลอยได้คนตั้งหลายจดจำมา fuck คำรามคำกลอนจากพระสุธากูมาทำทองลำคาญลำพองใส่ศิลปะอยู่ในทำนองตำนานมังกรและกูไม่อยู่ลงเป็นอากรอาจารย์กรทองทุกสิ่งที่กูสร้างอยู่ในอาภรณ์